การให้โอกาสอาจจะทำให้ชีวิตของคนบางคนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับ เช่นเดียวกับแนวคิดของตลาดนัดคนดีภายในเรือนจำที่จังหวัดภูเก็ตครับ ที่เป็นเหมือนกับเวทีสำหรับผู้ที่เคยหลงผิด ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองครับ ผ่านการขายผลผลิตที่ตัวเองสร้างมากับมือครับ หากดูผิวเผินที่นี่ก็อาจจะเหมือนกับตลาดนัดทั่วไปนะครับ แต่ว่าตลาดนัดแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นเพราะไม่เพียงแต่เปิดให้ประชาชนทั่วไป และชาวบ้านจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เข้ามาจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์คุณภาพกว่า สี่สิบ ร้านเท่านั้น แต่ว่ายังเปิดโอกาสให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำได้ปลูกอาชีพ เพาะความหวังและเก็บเกี่ยวความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองด้วยครับ ตลาดนัดคนดีเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมของเรือนจำชั่วคราวบางโจ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างเรือนจำจังหวัดภูเก็ต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เทศบาลตำบลศรีสุนทร สมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทย และภาคีเครือข่ายนะครับ แนวคิดของตลาดแห่งนี้ก็คือนอกจากจะเป็นพื้นที่ส่งเสริมการบริโภคอาหารปลอดภัยแล้ว ก็ยังขยายไปสู่การฟื้นฟู และพัฒนาชีวิตคนผ่านเกษตรอินทรีย์ โดยเฉพาะผู้ต้องขังที่แต่เดิมก็จะมีบทบาทเป็นผู้ปลูกเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ยังสามารถเป็นผู้ประกอบการที่สามารถขายผลผลิตของตนเองได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ที่จริงปกติถ้าเราไม่จัดตลาดนัดเนี่ยในประจำวันเนี่ยเราก็นำผู้ต้องขังออกมาทำกิจกรรมที่นี่อยู่แล้ว เช่นเราเปิดร้านอาหารหับเผยนะครับ มี น้ำชากาแฟมีอาหารตามสั่ง แล้วก็มีบริการนวดแผนไทยนะครับ ซึ่งแต่ว่าในส่วนนั้นจะเป็นในส่วนของผู้ต้องขังหญิงนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในโซนด้านบน ส่วนโซนด้านล่างก็จะเป็นของกลุ่มผู้ต้องขังชาย ก็คือมีเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เรื่องของปลูกผักอะไรต่างๆ แล้วก็มีการฝึกอาชีพเรื่องของการ เปิดล้างรถ เปิดคาแคร์อะไรต่างๆ อันนี้คือคือผู้ต้องขังได้มีส่วนร่วมทั้งชายและหญิง
ภายในตลาดนะครับก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายเลยครับ ทั้งเวิร์กช็อปการแสดงดนตรีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์จากเรือนจำและชุมชนรวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่ผู้ต้องขังได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักเล่าเรื่องพาทัวร์แปลงเกษตรด้วยรถแทรกเตอร์นะครับทางผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยบอกว่าโครงการนี้เริ่มต้นจากงานวิจัยด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและคุณค่าของเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมทำงานร่วมกับเรือนจำภูเก็ตครับเปิดพื้นที่ทดลองตามโมเดลเชื่อมโยงการศึกษาวิจัยพัฒนาอาชีพและความร่วมมือกับชุมชนอย่างเป็นระบบครับ
โดยตลาดนัดคนดีค่ะ เรามีแนวคิดที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือ เราอยากสร้างพื้นที่ที่มีตลาดปลอดภัย มีอาหารปลอดภัยที่จะส่งต่อให้กับผู้บริโภคนะคะ และที่สำคัญค่ะ ที่นี่เรายังเป็นพื้นที่ที่เราแบ่งปัน แล้วก็ให้โอกาสกับผู้ต้องขังค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ต้องขังเขาได้มีอาชีพนะคะ คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผู้ต้องขังก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการปลูกผัก แต่ตอนนี้เรายกระดับเขาขึ้นมาจากการที่เป็นผู้ปลูกอย่างเดียว เป็นผู้ขายด้วยค่ะ แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในเรือนจำค่ะ อย่างเช่น ปลาผักนะคะ มาแปรรูปมาขาย
อาจารย์กนกวรรณยังมองว่าปัจจุบันที่นี่จึงเป็นมากกว่าตลาดแล้วนะครับแต่คือเวทีแห่งการกลับตัวและเติบโตเป็นพื้นที่ที่พิสูจน์ว่าทุกคนมีศักยภาพหากได้รับโอกาสและเมื่อชุมชนให้โอกาสเขานะครับ สำหรับตลาดนัดคนดีเปิดทุกวันเสาร์ที่สามของเดือนนะครับณเรือนจำชั่วคราวบางโจที่จังหวัดภูเก็ตครับผู้สนใจก็สามารถไปอุดหนุนผลผลิตอินทรีย์จากผู้ผลิตได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ยังจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะให้โอกาสแก่ผู้ที่ต้องการจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยนะครับ